มันอยู่ที่ว่า เราจะกล้ามากไหมเนาะที่การมายืนรอแบบนี้สภาพแบบมืดเลยป้ายก็ยังมองไม่เห็น
วันที่ 23 กันยายน ผู้สื่อข่าวได้รับเรื่องร้องเรียนจากชาวบ้านในพื้นที่อำเภอบัวใหญ่ จังหวัดนครราชสีมาว่า ได้รับความเดือดร้อนจากปัญหาไฟฟ้าส่องสว่าง ที่บริเวณจุดจอดสถานีรถไฟห้วยระหัด บ้านดอนขุนสนิท ตำบลบัวใหญ่ อำเภอบัวใหญ่ จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งดับมืดสนิทมานานหลายเดือนแล้ว จนชาวบ้านต้องพกไฟฉายไปรอรับบุตรหลานเดินทางด้วยรถไฟเที่ยวกลางคืน ซึ่งรู้สึกไม่ปลอดภัย เสี่ยงอันตรายอย่างมาก เกรงว่าจะกลายเป็นแหล่งมั่วสุมของกลุ่มวัยรุ่น หรือมีมิจฉาชีพแฝงตัวทำร้าย ขโมยทรัพย์สินของชาวบ้าน โดยจุดจอดรถไฟสถานีห้วยระหัดแห่งนี้ เป็นหนึ่งในสถานีรถไฟในโครงการรถไฟทางคู่ชุมทางจิระขอนแก่น เป็นจุดจอดรถไฟขบวนท้องถิ่น นครราชสีมา ชุมทางบัวใหญ่ มีรถไฟเที่ยวสุดท้ายมาถึงสถานีเวลาประมาณ 19:20 น.
วันนี้มารอรับลูกกลับจากโคราชนะฮะวันนี้นะครับทุกทีเขาจะกลับวันศุกร์นะครับอยู่เรียนพิเศษเลยได้กลับวันเสาร์นะครับสภาพก็อย่างที่เห็นแล้วครับ ถ้ามาคนเดียวก็ จอดรถทางล่างนะครับเราวิ่งขึ้นมาดูสักครู่เราก็ต้องวิ่งกลับไปกับรถนะครับเพราะว่ามันเป็นแบบนี้แหละครับมืดสองฝั่งแบบนี้มันฝั่งนู่นก็มีรถมารอรับเหมือนกันครับเหมือนกันครับ คือมันอยู่ที่ว่า เราจะกล้ามากไหมเนาะที่การมายืนรอแบบนี้สภาพแบบนี้มืดเลยป้ายก็ยังมองไม่เห็นแต่ผมก็แปลกใจนะครับเนาะ ไฟหลอดไฟอะไรมีหมดทุกอย่างไฟ สัญญาณเตือนไฟอะไรหมดติดใหม่หมด แต่ ไม่มีใครมา ดูแลแก้ไขที่ว่าให้มันพอสว่างได้อย่างน้อยเนาะถ้าเกิดมีหน่วยงานรับผิดชอบหรืออะไรขอเป็นไฟโซลาร์เซลล์เป็นอะไรจักหน่อยก็ยังดีครับ นะฮะมันมืดมันอันตรายเนาะ ดีว่ามันไม่กลายเป็นแหล่ง มั่วสุมของเด็กน้อยไปนะครับเพราะว่ามันอันตรายจริงแต่มันก็ลำบากกับคนที่ต้องมา รับลูกรับเต้ารับพี่รับน้องที่เดินมาในรถไฟเที่ยวสุดท้ายนะครับ
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไว กับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ